อ่ะเริ่ม โอ้ยยังไม่มีใครยอมใครเลยยังไม่มีใครยอมใครเลย
ตลกแน่ตลกแน่
โหดอ่ะเออทำไงอ่ะทำไงดี ไม่มีใครยอมใครเลยอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้กี่โมงเนี่ย เราต้องการแล้วเนี่ยคนดูเขาจะขำก่อนเนี่ย
ใครจะทำก่อนเนี่ย
เรามีหน้าเราไปเรามีหน้าแต่เราไปของตัวเองอยู่ เนาะเนาะ
นะคะเอาเริ่ม <laughs> อ้าวแพ้แล้วเหรอแพ้แล้วเหรอเริ่ม
อะไร
มันไม่ยอมกันเลยเออ เอาไปไปหนึ่งสองสามปึ๊บ
ไอ้มันตลกกว่านี้หน่อยดิ มันคนเป็นขี้เลย